เปิดเบิ่งเอารถพี่น้อง ถ่ายตั้งแต่มันหัวใหญ่นี่ละให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ เออ บ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้อง เออ เบิ่งเอาหัวมันน่ะเกลี้ยงพลอนงามดีจัง พูดน่ะ เอ้ยหัวดกหัวยาวหัวใหญ่พี่น้อง ถ่ายแต่มันหัวใหญ่นี่ละให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ พูดน่ะ เอ้ย พูดน่ะ เฮ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อ มันก็เป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยหัวมันแหม เบิ่งหัวมัน นี่แต่หัวมันอ้อยต้อยหัวมันอ้วนๆพี่น้อง หัวมันอ้วนๆ อืม คุณน่ะ เอ้ย หัวมันอ้วนๆพี่น้อง สุดยอด